ทำเข้า เออ จับเข้า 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 เออ จับเข้า จับเข้าอ่ะซ้อมไว้ ซ้อมไว้ เออ ดีกว่าร้องหาผู้ชายทั้งวันทั้งคืน เออ อันนี้แหละมีประโยชน์ มีประโยชน์ มีประโยชน์ เออ ซ้อมเข้า ซ้อมเข้า เดี๋ยวก็ถึงวันที่16แล้ว ซ้อม ซ้อม เออ ซ้อม ซ้อม เออ เอามานี่ดูสิ
บริจาคเงินผมมอง
เลขอะไรเอามาก่อน
อย่างเคส
เออ มาก่อน
ที่รับบริจาคไปสร้างวัดเนี่ยครับผมมองเคสเดียวกับคุณบินก็คือ
เดี๋ยวก่อนนะ รอก่อน
ลุงพลเป็นแค่ทางผ่าน
เออรอก่อน
นะฮะผู้บริจาคบริจาคเงินมาให้ลุงพลลุงพลก็เอาเงินไปสร้างวัด
เออได้ใบอะไรอ่ะ ได้เลขอะไร
ไม่ได้
รอก่อนนะ
เข้ากระเป๋าตัวเองเลยนะครับดังนั้นในส่วนนี้ผมมองว่าไม่น่าจะมีภาษีนะ
เออรอก่อนรอก่อนโอ้แม่ก็ช้าเหลือเกินอึดอัดยืดยาด
แต่ว่าถ้าสรรพากรบอกว่าต้องเสียเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีการทำหนังสือถึงหารือกับทางสรรพากรอีกทีว่าทำไมถึงต้องเสียเพราะว่าอย่างเคสคุณบินเนี่ย
นี่อะไรเนี่ยเลขอะไรเนี่ย
รับบริจาคมาแล้วก็เอาเงินบริจาคเนี่ยไปช่วย
เออ เลขอะไรเนี่ย
น้ำท่วม ครับสรรพากรก็บอกไม่ต้องเสียก็เปิดรับบริจาคไงแล้วก็เอาไปทำสาธารณประโยชน์
เลขอะไร
ครับเงินไม่ได้เข้ากระเป๋าตัวเองเลยนะสักบาท
8 8
สมมติว่ามันมีการตัดได้เหมือนกัน
8 เอามาเอามานี่ เอามานี่
คนหนึ่งตัดเพื่อสร้างบ้านอีกคนหนึ่งตัดเพื่อสร้างพญานาค
ทำใหม่ทำใหม่
แต่ว่าคนหนึ่งผิดอีกคนหนึ่งไม่ผิด
อ่ะ
ทั้งที่มีการ